ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราพาไปดูภาพเหตุการณ์ขณะเจ้าหน้าที่ชุดป้องกันและปราบปรามอบายมุขตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาจู่โจมเข้าปิดล้อมตรวจค้นบริเวณป่า พื้นที่หมู่ 3 ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่ครับหลังจากที่ได้รับรายงานว่ามีการลักลอบเล่นการพนันโปปั่นในลักษณะบ่อนวิ่งเปิดตรงนั้นทีเปิดตรงนี้ทีครับไม่ให้ใครรู้ไม่ให้ใครเห็นผัวตามไม่เจอเมียตามไม่พบครับแต่ว่าหยบไม่พ้นหรอกครับปันผือปันผือตำรวจก็รู้แมทครับของมันคู่กันครับนักพนันกับตำรวจนี่งานนี้กระเจิงทั้งป่าเลยครับเดี๋ยวไปดูภาพกันก่อนครับแล้วมาฟังรายละเอียดกัน
ชนปุ๊บอยู่เยื้องเยื้องซ้ายนิดนึงอ่ะ
ตรงเลยตรงไปนานเลย
ตรงหน้าแล้วดูเยื้องเยื้องซ้ายใช่ไหมใช่ไหม อันนี้ร่องรอยเก่า ครับผมครับตอนนี้ นักเล่นการพนันก็
เมื่อกี้เบื้องต้น ได้ลงเขียวแล้วก็ตรงนี้ 3-4 คนแล้ว
หลบหนีนะครับกระจายในพื้นที่ป่าบริเวณที่จุดที่มีการเล่นการพนัน นะครับเบื้องต้นตอนนี้ จับนักพนัน ได้แล้วจำนวนหนึ่ง เอามานี่นี่อะไรนี่
ขนมขนม
จอดรถไว้นั่นแหละ อยู่เฉยๆป้า
ไม่ไปไหนลูกไม่ไปไหน
มานี่มานี่มาตรงนี้มาตรงนี้ครับ ตั้ม มาเฝ้านี่หน่อยมันมีคนหนีเข้าป่านะเดี๋ยวพี่จะตามไป เราเฝ้าสองคนนี้ไว้
หนูก็เหนื่อยไม่วิ่ง
วิ่ง หนีทำไมวิ่งหนีทำไม
หนูกลัว
มาเล่นกี่คนเมื่อกี้นี้
หนูมาคนเดียว
ไม่ใช่ทั้งหมดที่เล่นอ่ะเล่นกี่คน
จำไม่ได้ เดี๋ยวหนูขอ
เล่นอะไรกันเล่นอะไรกัน
รองเท้าหน่อย
เล่นอะไรกัน
เล่นป๊อกเด้ง
ปอกเด้งนะ ตั้มเดี๋ยวพาลายนี้ไปเลยนะเดี๋ยวผมพี่พา ไปพี่ก่อน
ตัวนี้กี่คน
อร่อย
ไอ้ตัวออกมาหมดเลย
ไม่มี
ยิงก่อนก็คนตัว
นะ
ก็คนตัว
ไม่มี
เยอะเลย นี่เลยเอาไปเลยดิ เอาตั้งนู้นโอ้นี่ไม่ต้องเนี่ยความมือ
มายังตัวดำ
เอาตั้งเลยเอาตั้งเลยตั้งเลย
ลุงเขียวอีกแล้วลุงเขียว
เหตุการณ์นี้นะครับขณะเจ้าหน้าที่จับกุมนักพนันที่กำลังนั่งล้อมวงเล่นพนันกันอยู่ครับ ซึ่งทำเป็นเพิงพักชั่วคราวกันแดดฝนครับนับ10คนเห็นเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยวงแตกวิ่งหนีกระจายกันไปคนละทางในป่าเลยครับบางคนก็พยายามขึ้นคล่อมรถจักรยานยนต์ขับหนีแต่ไม่ทันครับรถล้มกลิ้งยอมทิ้งไว้กลางป่าครับแล้วเจ้าหน้าที่สามารถวิ่งตามจับกุมได้6คนเป็นชาย2คนหญิง4คนส่วนใหญ่เป็นนักพนันรุ่นเดอะทั้งนั้นเลยครับในจำนวนนี้มีนักพนันสูงอายุ2คนครับเป็นชายอายุมากถึง81ปีแล้วครับซึ่งวิ่งหนีไม่รอดยังไงก็ไปไม่ได้แล้วครับใจน่ะไปแต่ขาไม่ตามครับและเป็นผีพนันตัวจริงเสียงจริงครับมีประวัติเคยถูกจับกุมมาตลอดชีวิตเล่นการพนันนี่4ครั้งครับและก็ มีหญิงอายุ69ปีอีก1คนครับมีประวัติถูกจับเล่นการพนัน6ครั้งด้วยครับอันนี้ก็ไปไม่รอดนมยานแล้วครับเล่นกัน <laughs> นอกจากนี้ครับยังยึดอุปกรณ์เล่นการพนันโปปานโต๊ะเก้าอี้เงินสดจำนวนหนึ่งครับส่วนเจ้ามือนี่สามารถวิ่งหลบหนีไปได้ครับนอกจากนี้ในบริเวณใกล้เคียงก็ยังพบร่องรอยของการเปิดเล่นพนันอีก1จุดนะครับซึ่งมีร่องรอยของการเก็บกวาดขยะใส่ถุงดำและย้ายมาเปิดเล่นที่จุดนี้แล้วครับเจ้าหน้าที่จึงนำตัวทั้ง6คนส่งสภ.หาดใหญ่ดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันลักลอบเล่นการพนันโปปั่นเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ